วันนี้ผมได้ดูคลิป ของคุณทอม เครือโสพลนะครับ ตอนท้ายก็ได้บอกว่า เราจำเป็นต้อง กินน้ำ นะที่เราไม่อยากกินที่เป็นน้ำสกปรก นะครับ แต่ต้องฝืนใจกิน เพราะว่าน้ำที่เรา กินอยู่เนี้ย ที่ประยุทธ์ปกครองอยู่เนี้ย ก็ไม่อยากกิน ก็จะเป็นต้อง กลับไปกิน น้ำที่มันสกปรกทั้งที่รู้สกปรก นั่นแสดงว่าอยู่ในภาวะที่ เลือกไม่ได้ อึดอัด จำยอม หมดสภาพ ไอ้อย่างนี้เรียกว่า ล้มเหลวแล้วนะฮะ เพราะนั้น สภาพแบบนี้ที่คนไทยจำเป็นต้อง เลือกคนโกง นะฮะ แต่แบ่งแต่แบ่งมาให้ <laughs> พูดง่ายๆโกงทุกคนอะ แล้วแล้วแต่ใครจะแบ่งประชาชนจะประชาชนไทยประชาชนไทยพัฒนาเป็นแบบนี้แล้ว แต่ก็ผิดอยู่ดี นะผิดอยู่ดีฮะ เพราะนั้น มันควรจะมีทางเดินใหม่ที่ไม่ต้องโกง นะไม่ต้องมาโกงประชาชนกันอีกแล้ว ทางเดินใหม่ทางเลือกใหม่ทางเกิดใหม่ต้องใช้คำว่าเป็นทางเกิดใหม่เลยนะครับ เป็นทางเลือกใหม่ที่ไปเกิดใหม่ไอ้ทางอย่างเงี้ย ผมได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วใช้คำว่าเรียบร้อยเลยนะ รอแต่ สื่อเผยแพร่และประชาชน ตื่นตัว ที่จะเข้าเรียนรู้ และกลายเป็นคนไทยตัวจริง และได้พบประเทศไทยตัวจริง และเป็นการปกครองแบบใหม่ที่ ประชาชนปกครองตนเองเลยอ่ะประชาชนปกครองตนเองไม่ต้องไปเลือก พรรคการเมืองอีกแล้ว ไม่มีแบบนั้นอีกแล้ว มันจบไปเลย นะฮะ นี่คือทางเดินใหม่ ทางเดินใหม่นี้ผมเรียกว่า โรดแมปสอง และผมมาท้า ท้าชนเลยท้า เอารถแบบสองผมเนี่ยไปเทียบกับรถแบบหนึ่ง ของกองทัพไทย ที่รัฐบาลตู่ดูดูดูแลอยู่ แล้วจะพาประเทศไปถึงยี่สิบปี นะ อ่าผมมาท้า อ่าของผมนี่รถแบบสอง นะ เพราะฉะนั้นประชาชนมีทางเลือกแล้วนะตอนนี้ต้องบอกว่ามีทางเลือกแล้วไม่ต้องไปกินน้ำ สกปรกละ แต่ได้กินน้ำทิพย์เลย นะที่นี่เป็นน้ำทิพย์อ่าเพราะว่า ผู้ที่จัดทำเส้นทางเดินใหม่รถแบบสองนี้ เป็นโสดาบันธิปไตยนั่นเองนะ เป็นโสดาบันธิปไตยหมายว่า มีความเข้าใจในเรื่องธิปไตย เป็นผู้ที่ตื่นเข้าสู่กระแส การปกครองแบบธรรมาธิปไตยเข้าสู่กระแสธรรม มาธิปไตย นะครับสูงกว่าประชาธิปไตย ที่เรายังไม่ได้มาเก้าสิบปีแล้ว เราติดหลงอยู่ในเผด็จการถึงเก้าสิบปีประชาธิปไตยยังไม่ได้เลยนะครับ เออเพราะนั้นในระบอบเผด็จการเนี่ย ประชาชนจึงต้องปรับตัวเอ้ยใครก็ได้ โกงแล้วแต่แบ่งให้หน่อยก็เอาอย่างเงี้ย ก็เลยต้อง ในเมื่อไม่พอใจคนนี้ก็กลับไปเอาอีกคนหนึ่ง ซึ่งต้องกินน้ำสกปรกอีกมันอยู่ในสภาพที่สมเพช ทุเรศเวทนา เป็นสภาพ จำยอม จำทน แล้วจะเรียกไทยได้ยังไงก็เรียกทาสครับยังสภาพเป็นทาสชัดๆเลยไม่ใช่ไทยนะ ดังนั้นท่านที่คิดว่าตัวเองเป็นคนไทย ถึงเวลาที่ท่านจะต้องเลือกเส้นทางเดินใหม่แล้วครับระหว่างสองทางเนี้ย เทียบซิว่ามีสองทาง เดินนะฮะ ท่านต้องเลือกเส้นทางใหม่แล้ว นะผมเป็นเส้นทางใหม่มาให้เลือกเป็นรถแบบสอง นะแล้วพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะ แล้วก็เชิญชวนประชาชนมา ลงทุน เพราะว่าการเข้าไปเอาอำนาจรัฐเนี่ยพวกพรรคการเมืองก็ลงทุนทั้งนั้นแหละเอาเงินมาลงทุนตั้งพงตั้งพรรคซื้อสสนะเขาใช้เงินทั้งนั้นเพื่อไปเอาอำนาจอำนาจรัฐแล้วได้ถอนทุนคืนมากกว่านั้นด้วย เช่นท่านลงทุนจ่ายไปเต็มที่เลยนะคนละร้อยล้านสสหนึ่งที่นั่ง มั่นใจไว้ได้แน่ คนที่ดังมีชื่อเสียงซื้อเลย นะหนึ่งร้อยล้าน นะครับ ซื้อไปสามร้อยที่นั่งก็สามหมื่นล้าน สามหมื่นล้าน คนทั้งสามร้อยที่นั่งนี่ต้องไปยกมือให้กฎหมายผ่านซึ่งเป็นกฎหมายที่ท่านออกแบบไว้ให้แล้วว่าได้เงินทอนแน่นอน ปีละแสน นะท่านก็สั่งให้ พวกสามร้อยที่นั่งยกมือพวกสามร้อยต้องยกมือเพราะถูกซื้อมาคนละร้อยล้านเนี่ยเขาก็ต้องยกมือให้กฎหมายผ่าน กฎหมายก็ผ่านท่านก็เลยไป โกงอะโกงประเทศอะอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งประชาชนยินดียอมรับขอให้โกงเถอะแล้วแบ่งมา แต่นั้นเขาเขาเขาได้ไปสามแสนล้านอะเออ เขาลงทุนแค่สามหมื่นล้านนะได้แสนล้านได้ไปสิบเท่า อาจจะแบ่งให้ประชาชนสักหนึ่งเท่าอย่างเงี้ยประชาชนก็ดีใจก็โอ้เป็นบุญคุณเหลือเกินโอ้ต่อไปผมจะเลือกท่านอีกแล้ว ท่านโกงก็จริงแต่โกงแล้วพวกผมได้แค่หมื่นล้านแต่ท่านได้ไปสามแสนล้าน เผลอท่านได้ไปสาม ร้อยล้านก็ยังได้ <laughs> ประชาชนได้แค่นี้ทำดีใจกันผมว่าผมว่านี่มันทุเรศมากใช้ว่าทุเรศเลยนะคนไทยที่คิด ยังไปสนับสนุนพรรคการเมืองแบบนี้อยู่ <laughs> อย่างโกงถูกตามกฎหมายโกงแล้วแบ่งให้หน่อยก็เอาก็ยังจะเลือกอยู่อันนี้เรียกว่า วิบัติแล้วเป็นประเทศที่วิบัติแล้วประเทศล้มเหลวแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ต้องมีทางเลือกทางเดินใหม่มาให้เลือกแล้วให้ท่านได้เลือกแล้วที่จะ เดินเส้นทางที่ถูกหลักวิชาและสง่างามเป็นประเทศไทยตัวจริง เส้นทางนี้รถไปสองที่พงแบบนี้ท่านจะไปพบประเทศไทยตัวจริง นะ เป็นประเทศไทยจริงๆเลยนะแล้วท่าน ก็เป็นคนไทยจริงๆด้วย และท่านจะมีทุนสำรองคนละ สี่ล้านถึงสิบหกล้าน แบบนี้เลยนะและอาจจะโชคดีได้สามสิบสองล้าน แค่สี่ล้านถึงสามสิบสองล้านมันก็โอ้โห ท่านจะไปเลือกทำไมพรรคการเมือง เห็นไหมฮะก็ต้องมาเลือกที่ ของผมนี่ เป็นอะไร ที่นี่เป็น ลัทธิครอบครัวครอบครัวไทยมหาอำนาจลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ นะ ที่นี่เป็นลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจ ผู้นำครอบผู้นำลัทธิเป็นผู้ที่ สำเร็จเป็นโสดาบันธิปไตยอ่าสำเร็จเป็นโสดาบันธิปไตย ชื่อแอดธรรมาธิปไตยนะจึงใช้ชื่อแอดธรรมาธิปไตยนะ อ่ามาประกาศตัวประกาศตน นำเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดต่อจากรัฐบาลตู่นี่เลย อ่าเป็นคนแรงงานไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไร แต่มี หลักวิชาที่ถูกมีคุณสมบัติสี่ประการไปดูแล้วกันว่ามีอะไรมีสี่ประการนั่นแหละจึงมานำ จึงอาสามานำ อ่าถ้าเป็นคนแรงงาน ธรรมดาก็ไม่มานำเพราะไม่มีคุณสมบัติสี่ประการเนี้ยประการที่หนึ่งคือมีหลักวิชาที่ถูกที่จะพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ คุณสมบัติที่สองก็คือ มีวิสัยทัศน์ที่ใช่หมายว่าเป็นผู้ที่มอง มรรคหนึ่งทะลุปรุโปร่งแล้วมรรคทั้งเจ็ดจะตามมารับใช้เอง ก็คือ มีวิสัยทัศน์ที่จะพาประเทศไปเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ แล้วก็อันที่สาม เป็นผู้ที่สามารถแปลงจากไอเดียทฤษฎี จุดยืนนะฮะ ลิขิต ต่างๆนะครับ อันนี้แปลงออกมาเป็น ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีแผนปฏิบัติหนึ่ง สอง สามเพื่อ เดินไปสู่เป้าหมายนั่นเอง นะ ก็แบบนี้ อันที่สี่เป็นชาวพุทธก็จะต้องสร้างรัฐสร้างรัฐพุทธเพราะนั้นที่นี่จะ ใช้การก๊อปปี้กระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองสองปีแรกเป็นการกู้ชาติ อีกสิบปีสิบห้าปีนั้นเป็นการสร้างราชธานีใหม่ขึ้นมา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะนั้นสามอันเนี้ยที่นี่จะก๊อปปี้ยุทธศาสตร์พระเจ้าตากมาเอามาใช้ ในยุค เอ ไอ ทำการกู้ชาติอีกครั้งหนึ่งสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์คือสร้างราชธานีใหม่ในยุค เอ ไอ ก็คือชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์นั่นเอง ผมเตรียมไว้ให้เรียบร้อยออกแบบเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ประชาชนนั่นเองที่จะต้อง ลงทุน อ่าเพราะพรรคการเมืองเขาลงทุนไปเอาอำนาจรัฐไงเขาใช้เงินไปแล้วโอ้โหสามหมื่นล้าน อ่าแต่คราวนี้ผมจะเชิญชวนประชาชนมาลงทุนบ้าง อ่าไม่ต้องใช้เงินเป็นสามหมื่นล้าน อ่าจะใช้เงินของประชาชนเองเนี่ย นะ โดยให้ประชาชนนี่ไป ลงทุนเอา super standard ซึ่งจะเป็นมาตรฐานใหม่ มันจึงจะสร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจได้ไงต้องใช้มาตรฐานใหม่และมาตรฐานนี้มัน สูงกว่ายุโรปสูงกว่าอเมริกาดังนั้นจึงเป็นมาตรฐานใหม่ของโลก ประชาชนลงทุนในสี่แพลตฟอร์มของมาตรฐานใหม่เนี่ย แพลตฟอร์มละบาท สี่แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มละบาท วันละเท่ากับวันละสี่บาทจ่ายวันละสี่บาทเป็นเวลาสิบปี สิบปีนะฮะ ก็เป็นเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท นะฮะ ขาดอยู่ ขาดอยู่สี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทให้ท่านออกเป็นเงินสด โดยซื้อของขวัญ ของขวัญปีใหม่ตั้งแต่สากลจนถึงปีใหม่ไทยอ่ะ รวมเวลาสี่เดือนเนี่ยช่วงสี่เดือนเนี่ย ท่านสามารถซื้อของขวัญเนี่ย และก็ในของขวัญเนี่ยจะมีใบแสดงเจตจำนงแสดงที่จะ ลงทุนไปเอาอำนาจแห่งรัฐ โดยลงทุนทำภารกิจไปเอาอำนาจแห่งรัฐไอ้พันธกิจนี่แหละ อ่า สิบปีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราลงทุนตรงนี้ แล้วมันไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับพันธกิจ นะครับเพียงแต่เริ่มแรกท่านต้องนั่งดูคลิปก่อน ดูคลิปวิดีโอเพื่อให้รู้ว่าเออ เป็นอะไร งานของแอดธรรมาธิปไตยเนี่ยสถาบันธรรมาธิปไตยที่ทำมาเนี่ย ทำเพื่อใครทำเพื่ออะไรท่านก็จะเห็นภาพแล้วว่าโอ้นี่ ทำเพื่อยกระดับ ประเทศชาติเป็นประเทศมหาอำนาจทางซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็ยกระดับประชาชน มาเป็นตัวรัฐบาลเลยเป็นผู้คุมประเทศเองก็คือไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปละเพราะโลกมันมี ดาวเทียมมีอินเทอร์เน็ตมีแอปพลิเคชันมีบล็อกเชนเสียเนี่ยก็ไม่ต้องไป มีสสไม่ต้องไปเลือกตั้งไม่ต้องมีพรรคการเมืองไม่ต้องมีคณะรัฐบาล ประชาชนใช้มือถือกดบริหารประเทศเองกดบริหารตำบลจังหวัด ประเทศนโยบายต่างประเทศด้วยมือถือ ซึ่งกดเข้าไปในระบบสี่ฐานอำนาจและมือถือเป็นหนึ่งฐานนะอีกสามฐานนั้นก็ไปดูรายละเอียดแล้วกันแต่แจ้งให้ทราบว่าใช้มือถือกดบริหารประเทศเอง ในตำบลของตัวเองในจังหวัดตัวเองประเทศตัวเองและนโยบายต่างประเทศ โดยประชาชนนะครับเป็นผู้ตัดสินใจเองเนี่ย ก็ประชาชนมาเป็นรัฐบาลเองหรือเรียกว่าเป็นประมุขฝ่ายปกครองนั่นเอง ทำหน้าที่เป็นประมุขเลยฝ่ายปกครองบริหารประเทศเองด้วยระบบสี่ฐานอำนาจ แบบเนี้ย ท่านไปหาที่ไหนได้ไม่มีในพรรคการเมืองไม่มีพรรคการเมืองมีแต่หลอกท่านว่าอ้าว มาเลือกผมเบอร์นั้นเบอร์นี้นะ แล้วผมจะไปทำให้ เขาทำไปสิบ ให้ท่านหนึ่งท่านก็ดีใจกันเหลือเกินเนี่ย ผมบอกว่าท่านต้องเปลี่ยนความคิดแล้วนะผมเป็นทางเลือกใหม่ ท่านทำเองเลยได้สิบเลยได้เต็มเต็มได้เนื้อเนื้อเลยไม่ต้องรอเศษเนื้อเขาแบ่งมาให้แล้วเป็นบุญคุณต้องไปเลือกเขาอยู่อยู่ดีแล้วท่านเป็นทาสไปตลอดอย่างนี้จะเรียกเป็นคนไทยได้ไงท่านไม่ใช่คนไทยนะทุกวันนี้เป็นคนไทยตัวปลอมกันอยู่ ใครที่คิดจะไปเลือกตั้งเนี่ยแหละคือคนไทยตัวปลอมขอแจ้งให้ทราบด้วยนะแล้วก็ยังอยู่ในประเทศไทยตัวปลอมอยู่ก็คือประเทศไทยที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นประเทศเผด็จการมาเก้าสิบปี ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยไม่เคยเลยใช้คำว่า never and ever และจะ forever ต่อไปถ้าท่านไม่เลือกเส้นทางที่ผม ออกแบบไว้ให้คือเส้นทางโลกแบบสอง นะ เนี่ย เพราะฉะนั้นขอเชิญชาวไทยทั้งหลายมา ซื้อของขวัญเพื่อที่จะลงทุน ในพันธกิจ สร้างชาติไทยมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ ในของขวัญจะมี ธงชาติไทยมหาอำนาจกับใบแสดงเจตจำนงแล้วก็ผังที่ท่านดูแล้วจะเข้าใจว่า อ๋อประเทศของเรานี่มัน เดินทางผิดก็จะผิด หลักที่ถูกอยู่ในผังนี่เองที่ผมอธิบายท่านจะเข้าใจดูแล้วเข้าใจง่ายนะก็เชิญสั่งซื้อ นะฮะ ก็ของขวัญนี้กันจะได้ไม่ต้องไปดื่มน้ำสกปรก อีกแล้วนะ อันนี้ดื่มน้ำทิพย์เลยนะน้ำทิพย์ชโลมใจ จากแอดธรรมาธิปไตยเอาละครับ ขอเชิญเข้าดูคลิปอื่นเป็นตอนไป อย่าลืมลงทุน นะ สร้าง ความมั่งคั่งสูงสุด ของประเทศและก็ตัวท่าน ในรถแบบสอง ที่ ถูกทำเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเหลือแต่ เข้ามาเรียนรู้แล้วสมัคร สมัครนะฮะที่จะ ร่วมลงทุน ระบบต่างๆมันก็จะเกิดมันก็จะเดิน นะ เอาละผมก็เชิญทุกท่านร่วมลงทุนในปีใหม่นี้ ช่วงสี่ปีกู้ชาติสำเร็จครับ สวัสดีครับ